จะไปดู สาม เครื่อง สาม ตายวันนี้นะครับ ผมมีจอตัวหนึ่งมาแนะนำคุณลูกค้าที่น่ารักนะครับ อันนี้คือ Samsung จี สาม นั่นเองครับ ยี่สิบสี่ นิ้ว หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ จุดเด่นของจอตัวนี้นะครับ สามารถตั้งได้โดยที่ไม่ต้องไปซื้อขาค้ำขาแปลงอะไรให้มันยุ่งยากเลย มันตั้งได้ของมันในตัวอยู่แล้ว แล้วก็สามารถหมุนอย่างนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่ สมมติว่าเราตั้งใช่ไหมครับ เราอยากเอาไว้เป็นจอที่อ่านคอมเมนต์เวลาเรา stream หรือว่าอยากทำจิปาถะทั่วๆไป อันนี้ก็แล้วแต่ user นะครับ แต่ละคนก็ใช้งานไม่เหมือนกันเนาะเลยมันสามารถหันได้อย่างนี้ได้ถูกปะอ่ะเดี๋ยวผมจับขาตรงๆก่อนนะครับนี่มันหันได้อย่างนี้ อันนี้คือสุดแล้วนะ ไปต่อไม่ได้แล้ว มันจะหันได้ประมาณนี้อ่ะเราก็หันได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ แบบเวลามีงานโปรเจกต์อยากหันจอให้ลูกค้าดูอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเค แล้วก็สามารถปรับขึ้นลงได้อย่างนี้ ก็คือปรับปรับแหงนนะครับ นี่กดลงงัดขึ้นได้อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค ทีนี้ถ้าเราอยากจะพลิกจอเป็นแนวนอนนะครับ ให้เราทำอ่าทำการ setting ตรงนี้ก่อนปุ๊บคลิกขวาที่ Display Setting นะครับ แล้วก็เลือกตรง Portrait ตรงนี้นะครับ ให้เป็น Landscape นะครับผมใช่ปะอ่าเป็น Landscape ปุ๊บเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ก็พลิกได้เลยนะครับปุ๊บอ่าโอเค จอก็จะเป็นแนวนี้เรียบร้อยกด Keep นะครับ ครั้งหนึ่งจอก็กลับเป็นแนวนอนตามปกติแหละตรงนี้นะครับอ่าโอเค เปิด YouTube ขึ้นมาเหมือนเดิมเห็นไหมจอ scale scale จอก็จะเป็นแนวนอนแล้วเห็นไหมสะดวกสบายมากๆนะครับ แล้วก็สามารถปรับขึ้นลงได้อย่างนี้เห็นไหมเลื่อนเป็นลิฟต์อย่างนี้เลย ต่ำสุดก็ประมาณนี้ แล้วก็สามารถงัดขึ้นงัดอะไรได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นปุ๊บอ่าโอเค อันนี้คือสูงสุดของจอตัวนี้นะครับ กดลงประมาณนี้ แล้วก็ปรับซ้ายขวาได้ประมาณนี้ แต่ก็กรุณาจับขาไว้นิดนึงนะครับ ถ้าโต๊ะไม่ใช่โต๊ะกระจกนะครับ ถ้าเป็นโต๊ะไม้ขามันจะไม่อยู่อยู่แล้วนะครับ เราก็จับขาไว้นี่นิดนึง เราก็เลื่อนไปประมาณนี้ สะดวกสบายมากๆสำหรับจอตัวนี้นะครับ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ แค่นั้นเอง ของใหม่ประกัน สาม ปี แล้วอย่างจะบอกว่าจอ Samsung นะครับ มันมีประกัน On-Site Service On-Site Service ก็คือสมมุติว่าจอพังที่บ้าน โทรหาศูนย์ Samsung อะไรก็ได้ที่มันใกล้บ้านคุณนะครับ คุณก็บอกว่า เอ้ยจอกูพัง ช่างเข้าไป service ให้ทันทีให้ทันทีนะครับ เป็นช่างจาก Samsung โดยตรงนั่นเองนะครับ อ่ะโอเค รีวิวจอจบแล้วสามเครื่อง สามตายวันนี้ หรือว่าใครอยากได้จอตัวอื่นก็มี เอ็ม เอส ไอ เราก็มี Cooler Master เราก็มีต้าหัวเราก็มีนะครับ เอ โอ ซี Gigabyte อะไรเรามีหมดแหละนะครับ แต่อยากให้ดูจุดเด่นของจอตัว Samsung เมื่อกี้เฉยๆนะครับ Samsung จี สาม อ่ะ อันนี้คือเคส Diamond เครื่องแรกของวันนี้นะครับ เปิดกันที่เคส ไอ ที Sonar Diamond นั่นเองครับ เครื่องนี้ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ผมมองว่าเครื่องนี้เป็นสเปคที่ค่อนข้างที่จะฮิตพอสมควรร้านอื่นยังไงผมไม่รู้นะครับ แต่ร้านผมสเปคนี้ถือว่าขายดีมากๆนะครับ เพราะว่าสเปคมันยอดนิยมแล้วก็ผล test ออกมาเนี่ย มันมีการันตีด้วยผล test อยู่แล้วนะครับ เครื่องนี้คือ ไอ ห้า Gen สิบสอง สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ จับคู่กับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Zotac Gaming ผล test ออกมาก็ถือว่าประทับใจพอสมควรนะ จบทุกเกมอยู่แล้ว แรมเป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย นะครับ จาก Klevv นั่นเองครับ ส่วนการ์ดจอเนี่ย สี่ศูนย์หกศูนย์ เนี่ยมันมีทั้ง Frame Gen Ray Tracing ดี แอล เอส เอส สาม ผมมองว่า คือแม่งจบอยู่แล้วนะครับ ในตระกูล สี่พัน ซีรีส์ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในตระกูล สี่พัน ซีรีส์ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้เป็น NVMe นะครับ ความจุก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก จิก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ความจุเนี่ยอยู่ที่รายบุคคลเลยนะครับว่าเออ สองร้อยห้าสิบหก จิกเนี่ยมันจะเพียงพอสำหรับเขาหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่เคส by เคสไปนะ ถ้าคิดว่าไม่พอนี้ก็เพิ่มเติมที่แอดมินได้นะครับ อ่ะโอเคครับ แล้วก็เมนบอร์ดครับเป็น เอ็ม เอส ไอ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ดี ดี อาร์ โฟร์ ครับ แล้วก็ตัว power supply ครับ เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้จาก Xigmatek นั่นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าควบคุมเอาอยู่แล้ว สเปคนี้ก็มองว่าลงตัวแล้วนะครับ แล้วก็เคสตัวนี้คือ ไอ ที Sonas Diamond พัดลมหน้า สาม ล่าง สอง หลัง หนึ่ง จบเรียบร้อยตามนี้ มาดูเครื่องนี้ต่อครับ เครื่องนี้ Tsunami Beat ครับ จบที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ จริงๆ เครื่องนี้ควรจะจบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้ามันเป็นเคส Diamond ถ้ามันเป็นเคสไวกิ้น ถ้ามันเป็นเคสทรงเหลี่ยมๆตามปกติอย่างนี้ มันจะจบอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แต่ถ้ามันเป็นเคส Beat Black จากสึนามิอย่างนี้ มันจะเพิ่มเงินไปอีก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มันเลยจบที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ซี พี ยู นี่ครับ Ryzen ห้า สี่พันหกร้อย จี ครับ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสอง จิกะเฮิรตซ์ครับ มาพร้อมกับแรมครับ สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย จาก Klevv เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้ NVMe ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิกจาก Apacer เอ้ย ไม่ใช่ดิ เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้เป็น NVMe ครับ ลูกค้าเพิ่มเงินนี่หว่า ลูกค้าเพิ่มเงิน เก้าร้อย เอา ห้าร้อยสิบสอง จิก ดังนั้นแล้วเครื่องนี้จะจบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ อ่ะ อย่างนี้แล้วกันเนาะ เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้ Apacer NVMe ห้าร้อยสิบสอง จิก เพราะว่าเน้นเก็บข้อมูลก็เลยต้องเพิ่มงบที่จะขยับ เอ็ม ดอท ทู นั่นเอง แต่เดิมทีมันเป็น สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ อ่ะ โอเค power supply หกร้อย วัตต์ จาก Xigmatek นั่นเองครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอตัวนี้จะไม่มีการ์ดจอแยกนะครับ มันจะเป็นการ์ดจอ on ซี พี ยู Radeon Vega เจ็ด นั่นเองตามนี้นะครับ Vega เจ็ด ก็ทักมาดูผล test แล้วกัน ผมคงไม่กล้าพูดผ่านทางนี้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ เอาให้ผล test มันพูดแทนกันแล้วกัน เพราะว่า ซี พี ยู on board ตัวนี้ผมได้ทำการรีวิวแยกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่ามันทำอะไรได้บ้าง เล่นกงเล่นเกมเป็นยังไงบ้าง ให้ผล test มันพูดแทนคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับผม อ่ะโอเค จบเครื่องนี้นะครับ ต่อมาครับ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สองห้าหนึ่งแปดศูนย์ เนี่ย ซี พี ยู เนี่ยก็ยังอยู่ที่ ไอ ห้า สิบสองสี่ร้อย เอฟ เหมือนเดิมครับ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ มาพร้อมกับแรมครับ สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย จากเคฟนั่นเองครับ เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้เป็น NVMe ครับ หนึ่ง เทราไบต์จาก Apacer ก็เน้นเก็บข้อมูลเยอะพอสมควรครับ การ์ดจอครับ Zotac Gaming ครับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ครับ เป็นตัว แปด จิก จี ดี ดี อาร์ หก นั่นเองครับ เป็นตัว สอง พัดลมนะ ตามนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเมมบอร์ดตัวนี้ก็เป็น เอ็ม เอส ไอ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี ดี ดี อาร์ โฟร์ นั่นเองครับ จบเรียบร้อย เครื่องนี้ก็ power supply เป็นตัว หกร้อย วัตต์จาก Xigmatek นั่นเอง เคสตัวนี้คือลูกค้าเลือกมาเป็น ไอ ที Sonas Viking Warrior Viking Warrior เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นดีไซน์อย่างนี้นะครับ เป็นช่อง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 อย่างนี้ แล้วก็พัดลมในเครื่อง สาม ตัว เปลี่ยนไฟได้ด้วยการกดปุ่มด้านบน ตามนี้ชอบสีไหนก็กดไป ถ้ากดค้างไว้ไฟก็จะดับนะครับ ฝาข้างเป็น Temper Glass อันนี้ก็ Temper Glass เหมือนกัน เก็บสายไฟก็เก็บเนียนอยู่นะเนี่ยเครื่องเนี้ยมาดูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเก็บสายไฟอะไรเราก็เก็บให้เรียบร้อย ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีช่องให้เราเก็บสายไฟเลยก็ตาม แต่ว่าเราก็ทำให้มันดีที่สุดนะครับ กระจกประกบนี้กระจกประกบนี้ แต่ถ้าเป็น diamond เนี่ย diamond มันจะเปลี่ยนไฟไม่เปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นอะคริลิก smoke มันก็จะดูดุดุดีไปอีกแบบหนึ่ง จบเรียบร้อยครับ สามเครื่องสามตายวันนี้น่าจะไปกรุงเทพทั้งหมดเลยครับ สามเครื่องลูกค้ากรุงเทพเยอะมากช่วงนี้นะครับ ฝากจอตัวนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Samsung จี สาม สะดวกสบาย ปลอดภัยถูกใจแม่บ้านเกี่ยวอะไรวะนะครับ อ่ะโอเค เก้าอี้ก็มีหลายแนวให้ลูกค้าเลือกเลย มาลองเล่นดูนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ จุดๆนี้ก็เป็น simulator ตรงนี้ก็มาลองเล่นตรงนี้ได้ ลองอ่าใช้พวงมาลัยใช้อะไรก็ฝึกขับรถฝึกขับอะไรไปประมาณนี้แล้วกัน ก็สมจริงอยู่มันก็คือ simulator เนาะ แต่มันก็ไม่ได้จริงขนาดนั้นหรอก ก็เป็นเกมแนวขับรถกับ Assetto หรือว่าจะเป็น Forza Horizon ห้า Euro Truck อะไรเงี้ย ก็เล่นได้หมดนะครับผม อ่ะโอเค ฝาก สาม เครื่อง สาม ตายวันนี้ที่ BossPC ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกัน ใครงบเท่าไหร่อยากได้คอมไปทำอะไรไป F เสื้อผ้า ตอนนี้ F เสื้อผ้ากำลังฮิต คอมอย่างเดียวไม่พอดวงด้วย เน็ตด้วยนะครับ เน็ตเขาเน็ตเราอีกนะครับ ว้าวุ่นใหญ่เลยทีนี้เรื่อง F เสื้อผ้านะ ใครอยากได้ไปตัดต่อไปเล่นเกมไป stream เกมดูหนังโป๊แทงหวยแทงบอลแทงควยแทงบาคาร่า อันนี้ก็ติดต่อ BossPC ได้เลย ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับที่ BossPC ครับ